รีวิว iPhone 15 ในปี สองพันยี่สิบห้า เวลาผ่านมาประมาณปีนิดๆมาดูกันว่ายังน่าใช้อยู่หรือเปล่า และราคาณปัจจุบันนะครับยังคุ้มค่าและน่าใช้ไปอีกสักกี่ปี วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวให้ฟังแล้วกันนะครับ ส่วนจะมีอะไรน่าสนใจนะครับ ก่อนจะไปรับชมฝากเลื่อนลงไปกดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งให้พวกเรานิดนึงนะครับ เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZZT Let's go อย่างที่ชื่อคลิปนะครับกับ thumbnail หรือว่าชื่อปกบอกไปนะครับวันนี้ก็จะมารีวิว iPhone 15 นะครับหลังจากน้องนะครับเปิดตัวได้มาประมาณเกือบเกือบสองปีนะครับก็ปีเศษๆนะครับผมอีกนิดนึง iPhone สิบเจ็ด เปิดตัวแล้วแต่ว่าวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า iPhone 15 เนี่ยยังน่าซื้ออยู่ไหมนะครับอย่างแรกเลยนะครับ iPhone 15 ณ ปัจจุบันเนี่ยยังมีขายอยู่ตาม Official นะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์หรือว่าออฟไลน์นะครับผมยังตามหาซื้อได้ไม่ยากมากนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่องทางออฟไลน์เนี่ยจะหาซื้อตามร้านที่เป็นสัญญาณมือถือต่างๆเนี่ยสามารถหาซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับผมและก็น้องเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆ ราคาพิเศษพิเศษมาให้ได้จับจองได้รับชมกันนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับผมไม่อยากจะลำบากไปหาขนาดนั้นนะครับทุกคนนะครับสามารถซื้อได้จากช่องเรานะครับผม
โดยเราปักลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งราคานี้นะครับบอกเลยว่าพิเศษสุดๆ แถมยังได้โค้ดส่วนลดจากช่องเราไปอีกนะครับผมเรียกได้ว่าลดสูงสุดเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับช่วงโปรโมชั่น เจ็ดจุดเจ็ด แปดจุดแปด อะไรต่างๆเนี่ยมันใช้กับ Apple iPhone ไม่ได้ อันนี้เราก็ต้องแจ้งกันตามตรง แต่ว่าโค้ดของพวกเราเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับผมก็ลดลงไปสูงสุดเนี่ยบอกเลยว่ามีหลักพัน up แน่นอนนะครับผมดังนั้นใครอยากได้ราคาพิเศษก็สามารถจิ้มได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับโอเค อย่างแรกเรามาพูดถึง iPhone 15 ก่อนเลยนะครับน้องเนี่ยเปิดตัวมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเปิดตัวมานะครับในราคาเริ่มต้น สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับสีเนี่ยมีให้เลือกหลายสีเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีดำนะครับผมสีเหลืองนะครับสีชมพู สีเขียว สีฟ้านะครับผมซึ่งที่ถืออยู่ในมือก็จะเป็นสีชมพูนะครับผมเอาจริงๆมันดูหวานไปสำหรับผมนะครับแต่ก็ใช้มาสักพักแล้วนะครับสีมันสวยดีนะซึ่งสีรอบนี้นะครับมันจะย้อนกลับไปออกแนวแบบพาสเทลนะครับผมจะแตกต่างจาก iPhone สิบหก นะครับผมแล้วก็สีเนี่ยจะแตกต่างจาก iPhone สิบสี่ นิดหน่อยนะครับแล้วก็การดีไซน์กล้องหลังจะเป็นแบบเฉียงนะครับแบบเดิมเลยกับ iPhone สิบสี่ กับ iPhone สิบสาม นะครับผมซึ่งปุ่ม button นะครับ shoulder นะจะยังไม่มีนะครับจะเป็นปุ่มปิดแจ้งเตือนอยู่นะครับแล้วก็มีปุ่มนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้นะฮะแล้วก็ถาดใส่ซิมนะตัวนี้สามารถใส่ eSIM ได้แล้วพอร์ตก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับผมเป็นตัวแรกเลยนะครับผมเรียกว่าเป็น Big Change นะครับครั้งยิ่งใหญ่ของ Apple iPhone เพราะว่าเลือกใช้ ยู เอส บี Type C เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ด้านขวามือก็จะเป็นปุ่ม power นะด้านบนจะไม่มีอะไรนะครับเป็นเสาสัญญาณแบบนี้โมดูลกล้องก็จะไม่ได้นูนมากนะครับถือว่ากลางๆใช้ได้และที่สำคัญเลยนะครับเป็นรุ่นแรกที่ได้ Dynamic Island นะครับที่อยู่ในตัว iPhone Series ธรรมดาที่ไม่ใช่ตัว Pro นะครับผมตัวนี้ให้ Dynamic Island เหมือนกับ iPhone สิบสี่ Pro มาเลยนะครับเพราะว่าตอนซีรีส์ iPhone สิบสี่ เนี่ยน้องจะไม่ใช่ Dynamic Island นะครับจะเป็นตัวรอยบากเหมือนกันกับ iPhone สิบสาม นะครับจะเป็นแบบนี้จะเป็นแบบนี้เออซึ่งน้องเนี่ยเป็นตัวแรกเลยที่ได้ Dynamic Island นะครับมาพูดถึงสเปคกันดีกว่านะครับขนาดหน้าจอเท่าเดิมเลย หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยละเอียดกว่า เอช ดี Plus นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ค่า refresh rate ให้มาเป็น ห หกสิบ เฮิร์ตซ์ปกติเท่าเดิมเลยนะครับผม panel หน้าจอครับเลือกใช้เป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี นะครับผมซึ่ง panel ก็เกรดดีขึ้นนะรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น แล้วก็รองรับ Dolby Vision ด้วยนะครับผมหน้าจอเป็นแบบ Two Tone นะมาพร้อมกับ iOS สิบเจ็ด นะครับผมปัจจุบันสามารถอัปเกรดเป็น iOS สิบแปดจุดห้า ได้นะครับแล้วก็ชิปเซตเลือกใช้เป็น Apple เอ สิบหก Bionic นะครับชิปเซตตัวเดียวกันกับ iPhone สิบสี่ Pro นะครับกล้องหลังให้มา สอง ตัวครับตัว main หลักเนี่ย สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับผมซึ่งเปลี่ยนแปลงจาก iPhone สิบสี่ มาประมาณหนึ่งเลยนะครับตัว Ultra Wide นะครับให้มา สิบสอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับ สิบสอง ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับมี True Depth ด้วยนะครับผมส่วนในเรื่องของ RAM นะครับน้องจะให้ RAM มาหกกิกนะครับ Storage เนี่ยมีให้เลือกตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก สองร้อยห้าสิบหกกิกแล้วก็ ห้าร้อยสิบสองกิกแบตเตอรี่นะครับน้องจะไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนนะครับแต่ก็รองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบ วัตต์ แล้วก็รองรับ MagSafe หรือว่า MagCharge นั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นรองรับมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด นะครับก็คือกันน้ำลึก หนึ่งจุดห้า เมตรเป็นเวลา สามสิบ นาที วัสดุนะครับตัวน้องเนี่ยเป็นอลูมิเนียมพร้อมกับกระจกฝาหลังเป็น Ceramic Shield นะครับผมจะมีความแข็งแกร่งประมาณหนึ่งเลย แล้วก็ขอบเนี่ยเป็นอลูเหมือนเดิมนะฮะซึ่งเอาจริงๆนะครับเท่าที่ใช้งานมาเริ่มจากเรื่องของหน้าจอเลยนะครับอันนี้เราก็พูดกันตรงๆเนาะถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ iPhone มาจะรู้ว่าเฮ้ย rate ราคานี้เนี่ยจริงๆเรานะครับควรที่จะได้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วหรืออย่างต่ำๆเนี่ย เก้าสิบ เฮิร์ตซ์แต่ใครที่ใช้ iPhone น่าจะทราบกันดีว่าถ้าเกิดว่าเป็นซีรีส์ธรรมดานะครับผมอย่างต่ำๆเนี่ย หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับก็ถือว่า happy แล้วเพราะหลายคนไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องลื่นปื๊ดแตะพุ่งขนาดนั้นซึ่งเอาจริงผมว่า หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยสำหรับใครหลายๆคนก็โอเคนะครับแต่สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าได้อีกนิดนึงนะครับผมรู้สึกว่ามันมันสามารถลื่นได้กว่านี้นะครับเราก็ต้องมารอชมนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครใช้แบบว่าคุ้นแล้วนะครับหกสิบ เฮิร์ตซ์มันก็ถือว่าชิลๆนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็เรื่องจอของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่จอสวยนะครับเนื่องจากว่า panel รอบนี้มีการอัปเดตด้วยนะครับเป็น โอ แอล อี ดี แล้วก็ที่สำคัญเลยรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น นะครับแล้วก็ Dolby Vision ใครที่เป็นสายดูสื่อดูคอนเทนต์นะครับดูซีรีส์ดู YouTube ดู Netflix นะครับหรือว่าดูสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยน้องรองรับเป็น แอล วัน หมดเลยหรือว่า Full เอช ดี นั่นเองนะครับซึ่งถือว่าตอบโจทย์คนที่เสพสื่อนะครับแต่อาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของสีสันจ้าบๆขนาดนั้นนะครับสีก็อาจจะไม่ได้ตรงขนาดนั้นนะส่วนเรื่องลำโพงนะครับ Dolby Atmos แน่นอนครับแล้วก็เป็นลำโพงคู่สเตอริโอนะครับถามว่าลำโพงดีไหมคือเป็นลำโพง iPhone นะครับคือหลายๆคนอาจจะมองว่าลำโพง iPhone มันจะซักแค่ไหนนะครับผมต้องยอมรับว่าใน rate ราคานี้นะครับใน rate ราคาเดียวกันเนี่ย Apple iPhone นะครับเป็นลำโพงอีกรุ่นหนึ่งที่ลำโพงดีมากๆเลยนะครับเสียงกลางเสียงเบสเนี่ยมาแยกกันอย่างชัดเจนนะครับเสียงเป็นลูกๆ แล้วก็เสียงกลางก็ค่อนข้างที่จะนุ่มนวลนะครับใครที่ชอบฟังเพลงหรือว่าแยกเสียงต่างๆเนี่ยผมว่า iPhone ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่ลำโพงเขาเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ
Change my mind, 'cause baby, I will die for you. Baby, I will die for you, yeah.
ส่วนเรื่องของชิปเซ็ตนะอันนี้เราก็ต้องพูดถึงเนาะ Apple iPhone สิบ ห้า ตัวนี้นะครับผมใช้ชิปเซ็ตเป็นตัวเดียวกันกับ iPhone สิบสี่ Pro นะครับผมซึ่งเราต้องมีความนอยอยู่แล้ว เพราะว่าในปีใหม่นี้นะครับมันก็ควรจะได้เป็น Apple เอ สิบเจ็ด Bionic นะครับแต่น้องไม่ได้นะครับผมได้เป็นตัว iPhone สิบหก Bionic เหมือนถูกเลี้ยงไว้แบบให้สตาร์ฟไว้ก่อนนะครับเหมือนแบบกักไว้นิดนึงนะครับซึ่งเอาจริงๆผมว่าประสิทธิภาพนะถ้าให้เทียบกันตามตรงระหว่างปีล่าสุดอย่าง iPhone สิบหก ปีนี้ใช้เป็น Apple เอ สิบแปด นะครับ Bionic เนี่ยถามว่ามันต่างกันมากไหมมันต่างกันอยู่ครับแต่ว่าอาจจะต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับอัปเกรดมาไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับในเรื่องของประสิทธิภาพความเร็วนะแต่ถามว่ามันเห็นผลไหมถ้าเกิดว่าเห็นผลก็จะน่าจะเป็นเรื่องของตัวเลขซะมากกว่าเพราะว่าการใช้งานส่วนใหญ่นะครับผมว่าชิปเซ็ตตัวนี้ก็ถือว่าแรงใช้ได้ใน rate ราคานี้เลยนะครับผมส่วนเรื่องการเล่นเกมนะครับจากที่ไปเล่นมานะมันสามารถตั้งค่าได้สุดหมดเลยนะอย่าง อาร์ โอ วี เนี่ยก็ปรับได้ หกสิบ เฟรมนะครับผมปรับได้สูงสุดเล่นได้ไม่กระตุกเลยนะครับผมแล้วก็ผมว่าการจัดการความร้อนมันดีขึ้นเพราะว่าจากที่เคยใช้ iPhone สิบสี่ Pro มาอันนี้ย้ำว่าผมว่าเคยใช้แค่เพราะตัว Pro กับตัว Pro Max นะครับผมซึ่งใช้มาเนี่ยผมรู้สึกว่า iPhone สิบห้า เนี่ยจะรู้สึกว่ามันเย็นกว่าการจัดการความร้อนได้ดีกว่าอาจจะเป็นเพราะการอัปเดตซอฟต์แวร์ด้วยนะครับผมการจัดการความร้อนเลยดีขึ้นนะครับส่วน พับ จี เปิด Gyroscope ได้นะครับเปิด เอฟ พี เอส ได้สูงสุด หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมซึ่งก็ถือว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ผมรู้จักเนี่ยที่เล่นแบบแนว เอฟ พี เอส เลยนะครับผมก็จะใช้ iPhone เล่นซะส่วนใหญ่เนื่องจากว่า หนึ่ง มันถือถนัดมือนะครับแล้วก็ สอง คือเขารู้สึกว่ามันใช้งานง่ายและชิปเซ็ตมันแรงนะครับหกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยเพียงพอแน่นอนนะครับผมซึ่งจากที่ใช้มานะผมรู้สึกว่าเท่าที่ผมเคยจับใน rate ราคาเนี้ยมันมีตัวที่สามารถเปิด เอฟ พี เอส ได้มากกว่านี้นะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับกันตามตรงเนาะส่วน Genshin นะครับอันนี้โอ้โหไม่ต้องพิสูจน์เลยนะครับผมคือใน rate ราคาเนี้ยมันสามารถเปิดได้สูงสุด หกสิบ เอฟ พี เอส แน่นอนนะครับผมถามว่าเล่นไปร้อนไหมอันนี้เราต้องยอมรับครับร้อนนะครับผมอันนี้ยอมรับตามตรงเลยนะครับแต่ว่าคนที่ใช้ iPhone จะรู้ดีว่าเราจะไม่เปิดถึง หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับเต็มที่ก็ สี่สิบห้า หรืออาจจะปรับกราฟิกนะครับให้มันลดลงเพื่อให้เครื่องเราเนี่ยอยู่ได้นานๆนะครับเพราะว่าเกม Genshin เนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะไล่ quest แต่ละ quest ทีเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับส่วนเกมอื่นๆนะครับส่วนตัวผมมองว่ามันสามารถเล่นได้นะครับถ้าเกิดว่าเล่น Genshin ได้เกมอื่นๆก็สามารถเล่นได้คล้ายๆกันนะครับผมส่วนเรื่องที่หลายๆคนอยากจะทราบว่าในอนาคตมี plan ที่จะได้อัปเดต เอ ไอ กับชาวบ้านชาวช่องเขาหรือเปล่านะครับจากข่าวลือที่ผมเห็นมาย้ำว่าเป็นข่าวลือนะมีข่าวลือว่า iPhone สิบหก เนี่ยมีโอกาสอัปเดตแล้วก็ได้เป็น เอ ไอ เข้ามานะครับซึ่งเอาจริงๆผมว่าไม่แน่ใจเหมือนกันเราก็ต้องรอยืนยันข่าว confirm จาก Official อีกทีหนึ่งเพราะว่าผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าข่าวลือนี้จะเป็นจริงหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครใช้ เอ ไอ ผมแนะนำเลยโหลด ChatGPT โหลด Gemini จบครับเพราะว่า เอ ไอ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็น สอง แพลตฟอร์มนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะใช้ เอ ไอ จริงๆนะครับแค่ ChatGPT กับ Gemini ก็เพียงพอ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ฟีเจอร์อื่นๆที่แบบว่า เอ ไอ เขามีให้นะครับพวกแบบ Circle to Search หรือว่าตัวที่แบบว่าแปลภาษาอัตโนมัตินะครับซึ่งเอาจริงๆผมว่าในอนาคตไม่แน่นะครับด้วยความที่ iOS ยี่สิบหก นะครับที่จะได้อัปเดตในปีหน้าหรือว่าปลายปีนี้เนี่ยมันมีรายชื่อนะครับสมาร์ทโฟนที่ได้อัปเดตซึ่ง iPhone สิบห้า ก็อยู่ในนั้น แล้วก็ได้ฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่ได้อัปเดตขึ้นมาเช่นพวกแปลภาษาแต่ว่ามันจะแปลภาษาเรียลไทม์ผ่านแค่แบบอีบุ๊กต่ ต่างๆ หรือว่าไฟล์เอกสารต่างๆ ที่เราสามารถแปลได้นะครับผมซึ่ง เอ ไอ ตัวนี้ได้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงแต่ว่าพวก Apple Intelligence นะครับแปลภาษา Real Time อันนั้นนะยากหน่อยนะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งกันตามตรงเนาะส่วนการใช้งานอื่นๆนะครับเท่าที่ผมใช้งานมานะครับมีอะไร happy บ้างนะครับผมคือเอาจริงๆเนี่ย Dynamic Island เนี่ยหลายๆคน happy หลายๆคนไม่ happy ส่วนตัวผมนะครับผมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเนี่ยเนื่องจากว่ามันดูลอยไปนะครับแต่ถามว่ามันเท่ไหมมันก็เท่แหละเวลามีแจ้งเตือนอะไรต่างๆนะครับผมหรือว่าการสแกนแบบ iPhone ด้วยกันเงี้ยมันก็จะเด้งมาแบบด้านข้างอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เท่ดีนะครับหน้าตามันก็จะดูแบบเก๋ๆนะครับถ้าเทียบกับ iPhone Gen เก่าๆมันก็จะดูมีระดับนิดนึงนะครับแต่ส่วนตัวมันก็ไม่มีอะไรมากขนาดนั้นนะส่วนเรื่องของการใช้งานโซเชียลต่างๆเนี่ยผมตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมการสวิตช์แอปต่างๆแต่ข้อสังเกตก็มีเหมือนกันถ้าเทียบกันกับ Android เนาะเราก็ต้องยอมรับว่าพวก Multi Window การเปิดหน้าต่างสลับการซ้อนกันต่างๆเนี่ยอันนี้อาจจะสู้ไม่ไหวนะครับแต่เราท่องไว้ชาว iOS เสถียร <laughs> อย่างเดียวที่สามารถท่องสู้ชาวบ้านเขาได้ก็คือเสถียรแน่นอนนะครับผมเสถียรสุดๆอ่ะมาต่อที่เรื่องกล้องนี่ครับผมกล้องเนี่ยถือว่าเป็น Big Change นะครับครั้งแรกที่ iPhone นะครับเลือกใช้ความละเอียดกล้องนะครับใน iPhone ตัวธรรมดาที่ให้มาถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับผมซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่ได้ว้าวหรอกเพราะว่าใน Android อ่ะเขามีมาแล้วนะครับแต่ว่าถามว่ามันว้าวมากไหมถ้าเทียบกันกับตัวเก่าอย่าง iPhone สิบสี่ หรือ iPhone สิบสาม นะครับยอมรับตามตรงว่าภาพคมขึ้นนะครับผมรูรับแสงเนี่ยรู้สึกว่าสามารถ range รับแสงได้กว้างขึ้นนะครับถ่ายภาพได้ดีขึ้นนะส่วนตัวผมเอาไปเทียบมานะครับผมเอาไปถ่ายมาจากที่แบบว่าไปในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยผมเอาจริงๆผมว่า iPhone 15 เนี่ยถ่ายได้ดีเลยนะคือผมยอมรับว่ามันถ่ายได้ดีมากๆนะครับถ้าเทียบกับ iPhone สิบสี่ เนี่ย iPhone สิบสี่ มันจะดูแบบจืดๆนิดนึงนะแต่ว่า iPhone 15 เนี่ยมันจะถ่ายดูแบบติดเหลืองอ่ะเออสำหรับคนที่ชอบ iPhone เนี่ยผมมั่นใจร้อยแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ชอบแบบ skin tone ติดเหลืองซึ่งน้องเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับผมไปคาเฟ่มาเนี่ยถ่ายแบบเออติดเหลืองแต่มันสวยนะคือมันแบบมันเหลืองๆนิดนึงนะครับผมซึ่งไม่นิดอะผมว่าเหลืองประมาณนึงนะครับหลายคนก็จะชอบบ่นว่าเฮ้ย iPhone Gen ใหม่ๆเนี่ยมันสีมันจืดขึ้นสีมันแบบซีดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับใครที่ชอบแบบแนว skin tone เหลืองๆหน่อยนะครับผมรอบนี้น้องเขายังมีมาให้นะครับผมแล้วก็ portrait ถ่ายดีนะครับถ่ายกลางคืนถามว่าเก่งไหมเราก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่าน้องอาจจะไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นมี noise นะครับผมมี flare นะครับแน่นอนเรายอมรับได้ด้วยความที่ใครๆก็ใช้ iPhone เรารู้อยู่แล้วว่าเราถ่ายกลางคืนอาจจะไม่เก่งมากนะครับผมและตัวนี้นะครับยังซูมได้เต็มที่เนี่ยที่ สิบ เท่าอยู่นะแล้วก็อาจจะไม่ได้แบบซูมชัดขนาดนั้นนะด้วยความที่เขาเนี่ยไม่ได้เน้นในเรื่องของกล้องซูมนะส่วนเลนส์ ultra wide ก็ยังถือว่าสีใกล้เคียงกับ main หลักนะครับถือว่าทำได้ดีถ่ายอาหงอาหารก็ถือว่าน่ากินนะครับแล้วก็ที่เด็ดสุดน่าจะเป็นในเรื่องของการถ่ายวิดีโอครับใน rate ราคานี้เนี่ยยอมรับว่า iPhone เนี่ยถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างดีที่สุดรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะว่าถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังแล้วก็ในเรื่องของการกันสั่นเนี่ยโอ้ถือว่าทำได้ดีด้วยความที่เขาเนี่ยไม่ได้แบบเคลมเหมือนกับ Android หรอกว่ามีการสั่นแบบ อี ไอ เอส หรือว่าการสั่นซอฟต์แวร์นะครับแต่ว่าน้องเขาเนี่ยมีการสั่นของตัวเองอยู่แล้วนะครับก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังถ่ายได้ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับส่วนปัญหาที่ gen เก่าๆเจอก็คือเวลาเราถ่ายวิดีโอค้างหรือว่า story ค้างนะครับแล้วมันเปลี่ยนเลนให้อัตโนมัติเนี่ยเท่าที่ผมใช้มายังไม่เจอปัญหานั้นนะครับยังไม่เจอปัญหานั้นนะส่วนกล้องหน้าหรือว่ากล้องเซลฟี่นะครับผมถามว่าเป็นยังไงบ้างนะเอาจริงผมว่ากล้องเซลฟี่ iPhone 15 ไม่ค่อย ที่จะถูกจริตกับผมสักเท่าไหร่อ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่ามันสามารถอัปเดตได้อ่ะผมมองว่ามันอัปเดตได้อาจจะเป็นเพราะผมไปถ่ายในที่ที่มันแสงน้อยนะครับซึ่งเราก็ต้องอาจจะหาแสงให้ตัวเองนิดนึงนะครับต้องการแสงในสตูดิโออะไรประมาณนี้นะครับจะทำให้ภาพดูดีขึ้นนะแล้วก็ผมรู้สึกว่า contrast อาจจะยังไม่ได้เทพมากสำหรับกล้องหน้านะผมอันนี้ผมรู้สึกว่าภาพนิ่งกล้องหน้าสามารถอัปเดตได้นะส่วนโหมด portrait กล้องหน้าไม่มีห่วงเลยนะครับถ่ายได้ดีนะครับถ่ายได้ดีนะส่วนโหมดวิดีโอที่เขาชูโรงตั้งแต่ iPhone สิบสาม นะครับเพิ่มเข้ามาก็คือในเรื่องของโหมด Cinematic หรือว่าโหมดภาพยนตร์นะครับเอาจริงๆผมว่าคือมันทำให้กล้องนิ่งขึ้นก็จริงนะครับแล้วก็ถ่ายหน้าชัดหลังละลายได้จริง แต่ว่าความละเอียดมันอาจจะไม่ได้นะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ดีกว่านะครับได้แบบคมๆเลยนะครับนิ่งๆนะส่วนเรื่องของแบตเตอรี่เป็นยังไงบ้างนะครับผมคือเครื่องที่ผมได้มาเนี่ยก็เป็นเครื่องที่แบบแบตใช้ได้นะครับรอบแบตไม่ได้เยอะมากนะครับผมอ่าลืมบอกไปนะครับ iPhone 15 ตัวนี้นะครับผมมันสามารถบอกรอบการชาร์จแบตเตอรี่ของเราได้ว่าเราชาร์จไปเท่าไหร่นะครับอันนี้แบตเตอรี่ของผมก็ถือว่าแบบปกติมากความจุก็คือแบบยังเลิศอยู่รอบชาร์จก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมซึ่งจากที่ผมใช้งานมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแบตเตอรี่เขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดี แต่ถ้าคุณเปิด ห้าจี อาจจะไม่ครบทั้งวันนะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งตามตรงนะผมเนี่ยใช้งาน Wi-Fi นะครับเล่นเกม Genshin Impact ละกันตั้งแต่บ่ายโมงสี่สิบ ห้าสิบ ประมาณนี้ถึงประมาณห้าโมงเย็นนะครับสามชั่วโมงโดยประมาณนะครับแบตเตอรี่ลดไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ยนะเพราะว่าผมเนี่ยเปิดโหลดเกม Genshin ไว้หมายถึงโหลดหน้าเกมนะครับที่มันสามารถเข้าไปในเกมได้แล้วเนี่ยซึ่งเอาจริงผมว่าก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะก็ถือว่าเก่งขึ้นนะถ้าเทียบกับ iPhone สิบสาม หรือว่า iPhone สิบสี่ ที่เปิดไว้นานๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะซดแบตพอสมควรนะครับเจนนี้เขาก็มีการอัปเกรดแล้วก็พัฒนาขึ้นมานั่นเองนะครับส่วนเรื่องชาร์จเร็วนะครับผมจะไม่ค่อยพูดถึงนะเนื่องจากว่าชาร์จเร็วของเขาเนี่ยก็ดีกว่าไม่ให้มาอยากได้ต้องซื้อเพิ่มนะครับอันนี้ก็แจ้งกันตามตรงนะครับมามาพูดถึงข้อดีของเขาดีกว่านะครับผมข้อดีที่ผมใช้มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมเป็นตัวแรกที่ใช้ ยู เอส บี Type C นะครับทุกคนเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C ตัวนี้สะดวกมากใครที่แบบว่าใช้ Ecosystem ของทาง Apple นะครับที่ใช้ iPad ก็เป็น Type C แล้วนะครับผมใช้แบบ MacBook ก็เป็น Type C แล้วตัวนี้ไม่ต้องพกสายชาร์จเพิ่มแล้วอีกต่อไปนะครับผมน้องเป็น Type C แล้วนะครับดีมากเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือชิป Apple เอ สิบหก Bionic เนี่ยถือว่าไม่ได้เป็นชิปที่ด้อยเลยนะครับแรงในระดับหนึ่งสามารถไปต่อได้อีกนะครับผมแล้วก็ยังสามารถอัปเดต iOS อย่างต่ำๆเนี่ย ห้าถึงหก ปีนะครับคือเอาจริงๆเนี่ยผมว่าอยู่ได้ถึง iOS สามสิบอะเออ iOS สามสิบ เพราะว่าปีนี้มัน สิบแปดจุดห้า ใช่ไหมปีหน้ามันจะเป็น สองพันยี่สิบหก นะครับแล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เออปี สองพันสามสิบอ่ะอีกนานๆแบบ ห้าถึงหก ปีเลยอยู่ได้ยาวๆนะครับแล้วก็เป็นตัวแรกที่ได้กล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเนาะอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมได้สีที่สดใสขึ้นแต่มีความติดเหลืองเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ได้ Dynamic Island เหมือนกับรุ่น Pro นะครับผมที่เจ๋งมากๆนะส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคนะครับผมก็คือในเรื่องของราคา นะครับผมเพราะราคาของเขาเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่าราคาจะอยู่เราประมาณ สองหมื่น แบบต้นๆ อันนี้คือราคามือหนึ่งนะ ถ้าเป็นราคามือ สอง จะอยู่ประมาณหมื่นปลายๆนะครับซึ่งราคานี้ก็ถือว่าสามารถหาซื้อได้นะครับตามท้องตลาดทั่วๆไปเลยนะครับผมส่วนข้อสังเกตถามว่ามีไหมนะครับมีเหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยจะยังไม่มี always on display นะครับเหมือนกับตัวรุ่น Pro นะครับผมแล้วก็ค่า refresh หน้าจอยังเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ปกติอยู่ไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนาะใน rate ราคานี้ไม่มีเลน tele นะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นตัวธรรมดานะครับมี Ultra Wide ให้ก็ดีแล้วนะครับผมแล้วก็ถึงแม้ว่าจะใช้มาเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับแต่น้องเนี่ยเป็น Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะการโอนถ่ายข้อมูลความเร็วเนี่ยถ้าเทียบกับรุ่น Pro บอกเลยว่าตัวนี้อาจจะช้ากว่าอยู่ประมาณนึงนะครับผมซึ่งเอาจริงๆนะครับผมข้อสังเกตเขาก็อาจจะมีไม่เยอะนะครับแต่เราจะมาพูดเปรียบเทียบกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับ iPhone สิบสี่ แล้วเนี่ยได้อะไรเพิ่มมาบ้างนะครับอย่างแรกเลย Dynamic Island นะครับอันนี้เพิ่มขึ้นมาอย่างชัดเจน สอง ได้ ยู เอส บี Type C สาม ได้กล้องความละเอียดที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมดีกว่าเดิมนะแล้วก็ในเรื่องของชิปเซ็ตเนี่ยจากเดิมนะครับ iPhone สิบสี่ เนี่ยเลือกใช้เป็น Apple เอ สิบห้า นะครับแต่ตัวนี้เป็น เอ สิบหก Bionic ใช้เป็นตัวเดียวกันกับตัว Pro ก็ถือว่าแรงกว่าเดิมนิดนึงนะครับแล้วก็ดีไซน์เนี่ยเรียกได้ว่าคล้ายๆกับเดิมเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบกล้องแนวเฉียงแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้สามารถถ่ายภาพไฟล์ RAW ได้ด้วยนะครับผมเมื่อเทียบกับตัว สิบสี่ นะครับ สิบสี่ อาจจะถ่ายแบบซูม สอง เท่าอาจจะเสียความละเอียดแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ่ายซูม สอง เท่าไม่เสียความละเอียดนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับ iPhone สิบหก ในปีนี้ล่ะว่าเฮ้ยแล้ว iPhone สิบหก กับ iPhone 15 นะครับเป็นยังไงบ้างปัจจุบันเนี่ย iPhone สิบหก ก็จะเหลืออยู่ประมาณ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน อ่ะผมตีไป สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน แล้วกันราคามันจะห่างอยู่ประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทนะครับถามว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างอย่างแรกเลยนะครับผมคือในเรื่องของการดีไซน์นะครับดีไซน์ iPhone สิบหก เนี่ยจะย้อนกลับไปเหมือนกับ iPhone X หรือว่า iPhone สิบ นะครับผมซึ่งกล้องมันจะเรียงตรงลงมา อันนี้ก็แล้วแต่ปัจเจกบุคคลว่าใครชอบแบบไหนใครชอบกล้องแนวทะแยงหรือว่ากล้องแนวตรงนะครับก็สามารถเลือกได้ในจุดนี้เลยนะครับแต่ว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ iPhone สิบหก คือเซ็นเซอร์เขาใหญ่กว่าภาพเขาจะคมกว่า แต่ว่า skin tone เนี่ยมันจะดูซีดกว่านิดนึงนะครับซึ่งผมไปถ่ายภาพมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย iPhone 15 เนี่ยมันถ่ายได้ค่อนข้างที่จะอมเหลืองแล้วก็ดูมีสีสันมากกว่าเล็กน้อยนะครับส่วนตัวผมรู้สึกเองนะแล้วก็ในด้านของ iPhone สิบหก เนี่ยจะได้ชิปเซตนะครับเป็นตัวใหม่ก็คือ Apple เอ สิบแปด นะครับถามว่าแรงกว่า เอ สิบหก มากไหมนะครับผมก็ประมาณนึงนะครับเล็กน้อยซึ่งไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอนนะครับส่วนแบตเตอรี่นะครับผมในฝั่งของ iPhone สิบหก เนี่ยเขาเคลมมาว่าแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นประหยัดมากยิ่งขึ้น แต่เท่าที่ผมใช้มาผมว่าพอๆกันนะครับแล้วก็ในการอัปเดตในวันข้างหน้าอาจจะสามารถใช้ เอ ไอ ได้ ซึ่งอันนี้ผมก็ไปสืบมาผมว่ามันสามารถใช้ในงานได้ทั้งคู่ เพราะว่า เอ ไอ ของ Apple เนี่ยเขาบอกว่าจะมาพร้อมกับ iOS ยี่สิบหก ซึ่ง iOS ยี่สิบหก เนี่ย iPhone สิบห้า มันก็สามารถอัปเดตได้ ดังนั้นมันก็มีโอกาสนะครับที่จะสามารถใช้งาน เอ ไอ ได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมรีวิว iPhone สิบสาม ไปบางฟังก์ชันที่ iPhone สิบหก Pro ใช้ได้นะครับ iPhone สิบสาม ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันเมื่อหลังจากอัปเดต iOS ยี่สิบหก ไปแล้วนะครับผมซึ่งจุดนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับผมน่าสนใจมากๆ แล้วก็ในปัจจุบันนะครับอย่างที่บอกไปว่าราคาน้องเนี่ยจะเป็นรุ่นความจุ แรม หก กิกนะครับ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ความจุเริ่มต้นเลย สามารถหาซื้อได้นะครับในราคา สองหมื่น บาทต้นๆ ถึง สองหมื่น บาทกลางๆ เพราะว่ามันจะมีบางร้านนะครับที่มีโปรโมชั่นว่า สองหมื่นสามพัน กว่าบาทเนี่ยแถมสายชาร์จอะแดปเตอร์ไปเลยนะครับผมแล้วก็บางร้านเนี่ยก็อาจจะขาย สองหมื่น มื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็อย่างเช่นเคยอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเลยครับว่าถ้าเกิดว่าใครหาซื้อไม่ได้หาซื้อตามช็อปก็ไม่ได้หาซื้อตามออนไลน์ก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้จริงๆนะครับอยากได้สินค้ามือหนึ่งนะครับสินค้าแท้ประกันศูนย์เนี่ยสามารถหาซื้อได้นะครับตามลิงก์ข้างล่างที่ผมเอามาให้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญโค้ดส่วนลดจากช่องเราหรือว่าสินค้าจากลิงก์ของพวกเราเนี่ยจะลดลงไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับหรือถ้าลดสูงสุดเนี่ยผมไม่แน่ใจตัวเลขนะแต่ถ้าจะให้ประมาณค่าลดลงไปพันกว่าบาทเลยนะครับผมซึ่งคุณผู้ชมนะครับจะประหยัดส่วนนี้ได้เยอะมากๆนะครับผมสามารถจิ้มได้ข้างล่างเป็นสินค้าแท้ประกันศูนย์นะครับมือหนึ่งของแท้ๆเลยนะครับสามารถเลือกซื้อกันได้แต่ข้อจำกัดก็อาจจะมีบางคนเนี่ยอาจจะซื้อไม่ทันในสีที่ตัวเองต้องการนะครับดังนั้นใครที่อยากจะได้ iPhone 15 ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็อาจจะต้องรีบกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้ iOS นะครับในราคา สองหมื่น บาทต้นๆเนี่ยผมว่า iPhone 15 ก็ยังน่าสนใจอยู่แล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นตรงไหนหรือว่าสงสัยตรงไหนอยากจะเพิ่มเติมตรงไหนสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมทางทีมเราเนี่ยจะมีแอดมินนะครับคอยตอบคอมเมนต์ตลอดเวลาเลยนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะได้น้องนะครับลิงก์ข้างล่างเลยเดี๋ยวจะมีแอดมินนะครับอัปเดตลิงก์ให้ตลอดแล้วก็จะมีโค้ดต่างๆนะครับผมให้คุณผู้ชมเนี่ยซื้อได้ในราคาที่ประหยัดสุดๆนั่นเองนะครับโอเคก่อนจากกันคลิปนี้ครับรบกวนทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้พวกเราด้วยใครที่เพิ่งมาดูคลิปเราเป็นคลิปแรกครับฝากไปดูทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะไม่ว่าจะเป็นแอปแดงครับแอปฟ้านะครับผมต่อต่ออจนะครับชื่อเหมือนกันหมดเลย ZZT Search เข้าไปเจอพวกเราแน่นอนครับสำหรับวันนี้ผม Dream ZZT แล้วก็ iPhone 15 เครื่องสีชมพูหวานแหววเครื่องนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนลาก่อย